สัตว์อยู่ดีมีผีมาตัวที่สามเฉยเลยเมื่อกี้นี้
ผีตัวที่สามโผล่มา
สวัสดีครับทุกคน
ผีตัวที่สามโผล่เฉยเลยพูดไปคือแล้วก็เป็นผีนะ
ตื่น แล้วครับเฮ้ยโอ้โหเกิดมาพร้อมกับกล้องอย่างนี้
ฮัลโหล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 
สวยดิ ดึงสวัสดีครับว่าไงครับเพื่อนรัก
ขอกินโดนัททุกคน
เฮ้ย ผมได้ยินเสียงอึกแบบอึกใหญ่มาก
เฮ้ยกินเลือดไม่อิ่มไงกินโดนัทไปด้วย
อึกใหญ่มากแถวนี้โอ้แล้วกล้องสองตัว
พอดีว่ามันกินเลือดไม่ได้ก็เลยต้องกินโดนัท
หน
ประทังชีวิตไปู
มาเอากล้องตรงนี้หนูมาเอากล้องตรงนี้นี่
โอ้เซ
อันแน่เลยวะอันเดินมาจากตรงนี้
อ้าเอาไม่ได้ มีคนเอาไปแล้ว
เข็ม อันมาจากตรงนี้
มีคนเอาไปแล้วอ่ะ อ้าว
จากนี้ด้วย
Found an antidote. มีคนเอาไปแล้วพี่จ๋า
โอเค เดี๋ยวผมหาเบาะแสก่อนว่าอันจะกิน
พี่ชายของดีมันด้วยว่ะกล้องอันเมื่อกี้เนี่ย
จากตรงนี้ใช่น้องชายกล้อง
ไอพี่ชาย
ไอ้น้องชายไอ้อันผมได้ยินเสียงอึกใหญ่มาก
ไอ้
เรียกแล้วก็ไม่พูด
อาจจะเป็นฝั่งตรง
คนนี้ขวาง
เอ๊ะ
ข้ามเป็นไปได้ว่าจะเป็นฝั่งตรงข้าม
เรียกแล้วก็ไม่พูด
เดี๋ยวผมต้องหา
ตรงนี้ถุงเลือดหาย
ผมอยาก ได้กับดักว่ะอยากได้กับดักมากๆ
ทำไมมีใครเอาไฟฉายแล้วก็ไม่ไอ้นี่อ่ะ
กล้องมันเป็นกล้อง
ไฟฉายด้วยตรงเนี้ย
อยากได้เกาะอยากได้เกาะมีเกาะปะ
อ้าวเหรอ
ใช่มีคนเอาแล้วก็ไม่ไอ้นี่
ทำไมมะเขือมันไม่ฟาร์มวะ
Ooh,
ฮัลโหล
some armor. หนูยังไม่มี
ฮัลโหลฮัลโหล
อ๋อมันได้ไฟฉายแล้วมันอาจจะอยากวิ่งตามหรืออีกอย่างมันรู้ว่าผมมีเข็มชุบมันจะฆ่าผมก่อนมะเขือกินแล้วให้ดูหน่อยดิ
เลยเนี่ย
กินไม่เป็นบันสวิรัต
มังสวิรัติ
ที่เป็นมังสวิรัติเฉย
ต่อไปด้วย
ไอ้สัส
ว่าไม่ต้องคิดไงไม่ได้เป็นอยู่แล้วไงไม่ต้องคิดคำพูดไงเฮ้ยสองหาย
อันหรือเปล่าวะ
ทำไมเสามันต้องมาหายตรงที่กูเดินผ่านนะทุกรอบ
คุณเป็นคนกินหรือเปล่านั่นแหละปัญหา
เป็นคนกินหรือเปล่า
ไม่ถ้าผมเป็นคนกินผมจะพูดทำไม
เฮ้ยมีคนมาเปิดของแล้วไม่เอาหมดเยอะมากเลยว่ะ
มันเป็นทุกตาเลยนะ
ไอ้เหี้ยมะเขือแน่ๆยังไง ยังไง ยังไง เฮ้ย ไป เฮ้ย แดกให้แดกมะเขือเลย แดกมะเขือเลย ทางนี้ทางนี้ มะเขือวิ่งไปให้แดกเลยวิ่งไปให้ผีแดกเลยมะเขือ วิ่งตาม <laughs> กูเดินตาม ไป ไปวิ่งไปให้ผีแดกเลย สวยมะเขือสวย สวยมะเขือไอ้เหี้ย โอเค ได้ ลุกขึ้นมาน้องชาย ลุกขึ้นมา <laughs> ไม่ได้แดกไม่ได้แดกโอเคอย่างน้อยมั่นใจมะเขือได้คนวะอย่างน้อยมั่นใจมะเขือได้คนหนึ่ง
จ๋าเป็นผีไอ้แต่พี่จ๋าคนดีพี่จ๋าขอบคุณครับที่ช่วยผม
กูให้มึงเดินนำเลยอะแล้วกูแบบให้ผีแดกมึงอะ
โอ้โหผมโดนตบเฉย
มีผีหมาป่านะ
เอ้ยผีหมาป่านะ อันนี้ผีหมาป่านะ
ผีหมาป่า ผีหมาป่า
เดี๋ยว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 
มีคนพูดอยู่นะมีคนพูดอยู่นะว่าจะเอาผีหมาป่ามาใช้อ่ะ
อาจจะคนผมงอกหรือเปล่า ผีหมาป่า เฮ้ยมะเขือ
เฮ้ยมันอาจจะมีเดี๋ยวเดี๋ยว
ผีหมาป่านะ
มะเขือมะเขือ
เดี๋ยวเดี๋ยว มันอาจจะมีคนมีอยู่นะผี
เม
ไงพี่
หมาป่ามันจะเอาใส่ร้ายพี่หรือเปล่า
ื่อคืนเรารู้มือกัน ให้พี่
เรารู้กันเลยอยู่สองคน
ให้เกียรติพี่ได้ไหมให้เกียรติพี่สแกนได้ไหมน้องชาย
ได้พี่ผมได้พี่ได้
ได้หาที่สแกนเลย
อยู่ตรงไหนกันนะแป๊บนึงแป๊บนึง
ใช่ใช่หาที่สแกนอยู่ครับ
เฮ้ยน่าจะไอ ห้องประจำเราปะวะ
ตรงนี้เลือดหาย
น่ะเห็นไหมเฮ้ยไม่ใช่ผมนะเนี่ย
ไม่
หาย ตรงที่ผมไอ้นี่ตลอดเลย
ผมอยู่ด้วยนะ ผมอยู่ด้วยนะผมอยู่ด้วยนะ
หาที่สแกนก่อนหาที่สแกนก่อน
ที่สแกนอยู่ไหนช่วยหาที่สแกน
ใช่เมื่อกี้
หายตรงที่กู
หน่อยครับ
เห็นผู้พัน
เดินผ่านจริงๆ
หาที่สแกนก่อน
วันนี้ผีมีผีธรรมดาตัวดึงอะแดกกูเมื่อคืนนะห้องน้ำพี่ห้องน้ำห้องน้ำเราพี่ห้องน้ำเรา
กระ
ห้องน้ำเราห้องน้ำเรา
โดดแดกเลย โอเคมา
Guys, let's test who's infected.
มะเขือไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็น
อ่ะสแกนผมมา
โอ้ยไฟฉายเก็บไม่ได้อีกแล้ว
เพราะ ว่าผมอ่ะ
เฮ้ย
พี่แซมเป็นร้อยเนี่ยแต่พี่แซมมาเป็นร้อย
โดน
ไอคนหัวร้อนอยู่ไหนวะ
เป็นก็แย่แล้ว รอกูแป๊บนึงกูหาคนไม่
อ่ะ
See if they're infected.
เจออยู่ไหนอยู่กันไหนกัน
เฮ้ยไอผู้พันไม่ได้เป็น
ใช่ผู้พันไม่ได้เป็น
อ่ะ
แซมมาเป็น
ถ้าบอกว่าแต่ละคนไม่เป็นกูก็ได้อะเอาเป็นกูเป็นนะ
แซมเป็น
ได้พี่อ่ะพี่
ก็ได้เออ
แซมเป็นผีแซมเป็นผีแซมกับอันแซมกับอันสองคน
โอ้โห โคตรใจร้ายเลยโอ้โห
แซมกับอันสองคน
ดูดิเขาสแกนกันเอง
อะไร
เพื่อนรัก
แล้วเขาก็โบยให้เราโอ้โหแย่จัด
เพื่อนรัก เพื่อนรักคุณน่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยสแกนกันเองแล้ว
แล้วทำไมต้องเป็นผม
ก็
ทำไมต้องเป็น
อันแน่
มาโบยให้คนนู้นคนนี้
แล้ววิ่งเขาแล้วทำไมไม่มา
ที่แน่ๆอ่ะไม่
เพื่อนรัก
This should keep the monsters away.
ผม
คุณทำไม
เป็นอยู่แล้วไหมผมเป็นอยู่แล้ว
ผมว่าเป็น
เล่นนานผมไม่ได้เล่นนานแล้วผมจะรู้ไหมทางอยู่ไหนกัน
อันแน่
ก็เล่นเก็บของไปแล้วอ่ะแล้วผมก็หาทางไปไม่เจออ่ะ
อันแน่ อันแน่ เพื่อนรัก อ่ะ มาผมจะวาง ไม่ให้มันจวนตัวเกินไป ไอ้เหี้ย อ่ะ ยังไง กูปักก่อน ถ้ามีคนตายคนหนึ่งวันนี้จะต้องเป็นคนที่เสียสละชีวิตซ่อมผมซ่อมคืนนี้ผมซ่อมตาย เสียงผู้หญิงอาจจะเป็นอันตายผมว่า ไออัน กับแซม ร้อยอันแซม ไปแล้ว
ที่แน่ๆจ่าเคลียร์แน่นอน
อัน มันซื้อใจผมไออันมาซื้อใจผม
ไม่ ผม
อันมาซื้อใจผม
ผีแปลงร่างสองตัวพี่ชายผมแฟดให้พี่ทีหนึ่งแล้วผมก็ฉายไฟฉาย
จ่าอย่าไปเชื่อมันนะ จ่าอย่าไปเชื่อมันนะมันโบยให้ผมอยู่นะ
อันมาซื้อใจผม อันมาซื้อใจผม
ทุกคน
ตายซะให้หมด
ทุกคน แยกๆกันไปนะผมไม่อยู่นะ
อันซื้อใจผม จะหาเข็ม ผมจะเอาคนออกให้ได้โอ้โหชัดเจน จำแจ้งแดงแจ๋ลูกซองแล้วเพื่อนรักกูเอาลูกซอง
ยังกูยังไม่ได้กดเลยเอาไปเลยกูพี่ไม่กด ผมให้เลยนะผมยังไม่ได้กดอะไรเลยนะ
เพื่อนรักกูเอาลูกซอง
เอาเลย <laughs> ยังไม่ได้เอา
คุณเอาลูกซองใช่ไหม
ผมไม่ได้เอาลูกซองอะคุณก็โบยให้ผมว่าคุณกับผมเพื่อนรักกันนะเว้ย
แซมจ่าแซมจ่าเพื่อนกันตลอดไปเหรอวะ คุณซื้อใจผมคุณ เชี่ย ชิบหายแล้ว เชี่ยเฮ้ยตายว่ะตายร้อยว่ะ ผีหอนได้ แซมแน่นอนอ่ะ ผีหมาป่าผีมี skin เนี่ยต้องออกต้องออกต้องออกโอ้โหเชี่ยซ่อมตรงนี้ไม่ได้ด้วยแล้วผมไม่มีของ ไม่ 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 เชี่ยอย่าดิ ออก ไม่ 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 ไม่ไม่โอ้ โอ้ my god
นี้ดิวะพี่
ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ไม่เชื่อผม
โอ้
พี่ไม่เชื่อผม
ไอ้อ่านมันปักเข็มหนู
โอ้ย
ทำไมพี่ไม่เชื่อผม
ว่าทำไมพี่เหลือคนเดียว
ไอ้เหี้ย
ทำไมพี่ไม่เชื่อผม ผมถาม
กระชากคอจ่าไม่ทันเมื่อกี้เขาวิ่งเข้าประตูกูวิ่งช้าเกิน
นาทีเดียวแบบก้าวเดียวเองอะก้าวเดียวอะเพื่อนรัก
คือกำลังจะกระชากคอจ่าเลยจ่าเข้าประตูไปก่อน
นิดเดียว
เกือบแล้ว
ผมยืนฉายไฟฉายแฟลชอยู่กับพี่อ่ะพี่ชาย
แต่โอเคนะ
อันนี้เดินหนีผมอย่างเดียวเลยนะ
มึงซื้อใจกูซื้อใจกู
ซื้อใจกูซื้อใจกู
มันซื้อใจกูแล้วมันซื้อใจกูแล้ว
ตามเมื่อกี้ผู้พันคือตามหนูติดเลยหนูกินเลือดไม่ได้สักถุง
แล้วไอ้มะเขือแบบตามพี่มากอะมันไม่เอาอะไรเลยมันเอาไฟฉายแล้วมันวิ่งตามพี่ทั้งตา แต่โอเคเราช่วยกันไงน้องชายเราช่วยกัน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม
ครับคน
ฮัลโหลมะเขือได้ยินไหม
ข้างไฟฉายวะ
ฮัลโหลฮัลโหลมะเขือได้ยินไหมโอเคไม่มีใครได้ยิน
เรียบร้อยยิงเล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 ย
มะเขือมันเลือกผมตอนนี้มะเขือมันเลือกผม
จ่าผู้ชายเป็นผีปะเนี่ย
ผมเป็นผีผมเป็นผี
We should keep the monsters away.
พี่เป็นผีน้องชาย
ชิบหายแล้วพี่เป็นผี
แล้วมะเขือแม่งเลือก
อะไรเพราะตาสุดท้ายมักจะส่อง
มัน กูเลยได้ปะ
This is my camera.
อะไรนะ
ออกประตูเลยได้ป่ะเจอหลุมอ่ะ
เจอหลุมออกไม่ได้ต้องผีตายก่อน
ผีตายมันกดออกได้พี่
ไปสิไปสิ
ยิงผมทำไม
ไม่ยิงข้างบนนู่น
ไปสิจะกินเลือด
เลย
เอาก็เอาหัวมาบังกระสุนไม่อยู่ไหน
มึงเอาหัว
สักหน่อย
อันนี้ช่วยไม่ได้
สักปืด สักปืดสักปืดสักปืด
ในธรรมดาเลย
แล้วหนีเลย ปืดหนึ่งแล้วหนีเลย เฮ้ยใครวะเฮ้ยใครวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนรักเพื่อนรัก
เลือดหายตรงนี้เลือด
เพื่อนรักด้วยกันปะล่ะตีปะล่ะตีไหมตีไหม ฮะ
เชื่อผมป่ะ
ไม่รู้ไม่รู้แต่คว้าอะไรคว้าไม่ได้ก่อนตอนนี้
คุณเชื่อผมป่ะ
อยากได้ไฟฉายอ่ะ
ทำไมว่าไง
จ่าเป็นผู้พันจ่าเป็นเอาเลยเอาเลยผู้พัน
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็น
จ่าเป็น
กูไม่ได้เป็นกูไม่ได้เป็นอย่ายิงกู
มันจากทิศทางที่เขาวิ่งใช่ป่ะที่เขาแท็กอ่ะ เขาลูดราวแล้วเขาอ้อมมาหาพี่เว้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยังไม่ได้แดกสักราวเลย
ฝั่งไหน
จ่าจ่าจ่า
ตรงไหนมันหายอะพี่
นี่เห็นหน้า
เดี๋ยวเทมแซมไอ้ตรงฝั่งตรงข้ามอ่ะมันฝั่งที่ผมเกิดไว้ผมไม่ได้เกิดฝั่งนั้น ผมเดินมากับ ไอ้ผมเดินผ่านอันวิสากับมะเขือ
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้ตรงที่
ใครผีใคร
เห็นป่ะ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 จากที่
ได้ เดี๋ยวตานี้
และผู้พันเป็นแน่เลยพูดอย่างเงี้ย
ตานี้ผมเอาให้เดี๋ยวตานี้ผมเอาให้
คู่ผมเนี่ย
ไม่หนูไม่ได้เป็น
คู่
ผู้พันกับพี่แซมแน่ๆ
ตานี้ผมเอาให้ผมเอาให้
ถ้าผู้พันจะอ้างนี่ว่านี่เป็นอ่ะผู้พันต้องมั่นใจมากๆเพราะผู้พันต้องตาม
มะเขือเล่นมะเขือเล่นเลยมะเขือเล่นเลย พี่รูดราวให้แล้วน้องชายกินเลย
เฮ้ยผมเป็นผีอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ผีสไปเดอร์แมนใช่ไหม
ผมเป็นสไปเดอร์แมนได้ไงอ่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพี่อยากเป็นละสไปเดอร์แมน
ผมเป็นสไปเดอร์แมนได้ไงก่อน
มีคนตายหรือยัง มีคนตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้วพี่หนึ่งคนตาย
โอเคสวยหนึ่งเลือด เดี๋ยวพี่จะออกไปก่อนพี่หาประตูออก น้องชายตบพี่เลยตบพี่ตบพี่ตบพี่อ่ะ โอเคโอเคออกก่อนนะ
เหี้ยไฟฉายไม่เหลือเลยกู
เฮ้ยเมื่อคืนใครเดินสวนกับกูวะในห้องสุดท้ายมีคนเดินสวน
ว่าไงวะพี่ว่าไงวะ
อนุภาพ พี่ไอพี่
แซมขวาคือผู้พันและผีโผล่
ข้างหน้าข้างหน้าคือน้องอันแล้วก่อนน้องอันน่ะคือจ่าเว้ยจ่ากับมะเขือเว้ยจ่ากับมะเขือ
งั้นก็สแกน
เชื่อพี่เชื่อพี่
งั้นก็สแกนงั้นก็สแกน
ขอสแกนขอสแกน
สแกนเลยสแกนเลย สแกนสแกนสแกนไปเลย
กูขอเลยมา
สแกน
ได้
กูมั่นใจมากเลยจ่าอยู่ไหนมาเร็วให้ไวให้ว่องเดี๋ยวนี้
สแกนไปเลย สแกนไปเลย
เขาไม่มาไม่ต้องใช้
สแกนไปเลยสแกนไปเลย กูพัง
ไหนพี่จะสแกนใคร
กูพังกล้องทิ้ง
ไม่รู้ว่าผีมันโผล่มาตัวเดียว
นี่ กูพัง
โดนยิงแน่ไอ้เหี้ยหยดทรงละ
ใช่มะเขือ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 กระจ่ามะเขือกระจ่าเอามันเลย
กูพังทิ้ง กูพังทิ้ง มะเขือต้องรอด มะเขือต้องรอด มะเขือต้องรอดมะเขือต้องรอด
ล้มแล้วพี่ล้มแล้วล้มแล้ว
วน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 สวยสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ชิบหายแล้ว
มาชุบพี่มาชุบพี่มาชุบพี่มาดึงพี่มาดึง
ไอ้สัตว์เอ้ยไม่
ไม่รอด
ไม่รอด
รายการ
ไม่รอดว่ะน้องชายว่ะ
ทำไมผมกลายเป็นผีอะไรก็ไม่รู้มั่วหมดเลยเมื่อกี้น่ะ
ใช่บางทีมันม่วงก็ ตอนนั้นที่บอกว่าเอ้าทำไมนี่เป็นผีสีฟ้าเดี๋ยวคนจับได้เลยนั่นน่ะนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เขารู้ว่าพี่เป็นเพราะว่าพี่ลืมเปลี่ยน skin ผีน้องชายพี่เป็นผีสไปเดอร์แมนแล้วมีพี่คนเดียว <laughs> ที่มีผีสไปเดอร์แมนเกมแม่งโคตรกากเลยว่ะ mechanic เนี้ย
ใช่
มันเลยแซมมันเลยมั่นใจว่าเป็นพี่อ่ะเออ
ก็คือผมเป็นสไปเดอร์แมนไม่เหรอวะ
ใช่ ก็มึงเป็นผีแบบเดียวกับกูไงเป็นผีแบบเดียวกัน เพราะว่าพี่มี skin มันก็เลยแชร์ skin ให้อีกคนนึงเพราะอะไร เพราะว่าพี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน แต่คุณผู้ชมเชื่อใน โอกาสที่สองไหมครับ
ต้นจงมาจัน
จะเอาให้หมดเลยเฮ้ยโอ้โห อันนี้แปลกๆเอาหน่อยอยากได้ไฟฉายครับ
ไม่มีกล้องไฟฉาย
ไอ้ก้อนกลมๆ
ไม่ใช่ไฟฉายต้องผมพี่ต้องผมพี่ข้างบนพี่เดินถอยหลังมาเดินถอยหลังมาพี่ไฟฉายข้างบนพี่ข้างบนเนี่ยผมตัวนึงนี่
ไหน ไม่ เออเอาไฟฉายก็เอา
อ๋อนี่คือแท็ก
เอามันต้องไป complete อันอื่นก่อนผมกดอันนี้ทิ้งไว้ต้องเอาขอนะไฟฉายข้างบนน่ะ
เฮ้ยคุณจะเอา เยอะไปแล้วพี่จ๋า
ผมมีเอ้ยไอ้เหี้ยมีคนเอาไปแล้วคุณไม่มีอะไรเลยโอเคอันนี้ได้อยู่
ไปงั้นไป
ตรงนั้นเลยนะ
ตก
ปื๊บแล้วก็
ตรงนั้นใช่ไหมน้องอันน้องอันตรงนั้นใช่ไหม
ปื๊บ แล้วก็ปื๊บตรงนี้
พี่จะบอกให้ว่าใครผ่านมาตรงนั้น
ใคร
ใช่ไง
มะเขือ
ผมกินเองพี่ผมกินแบบอึกใหญ่อะเมื่อกี้
เฮ้ย นี่มันสารวัตรแซมนี่หว่า
จริงเมื่อกี้ผมกินอึกใหญ่แบบโอ้โหชื่นใจอ่ะ
ชื่นใจเลยเหรอปึ๊บเลยเหรอ
ถ้าไม่เชื่อกันก็เป็นแม่งซะเลย ไหนใครอ่ะผีตัวไหนครับรับสมัครผีไหมครับเป็นตัวที่3ไหมครับ
อึกใหญ่เลยเหรอ
จริงอึกใหญ่อะชุ่มคอพี่เมื่อกี้พอมีน้ำแข็งสักหน่อยนะ
เอ้าไอ้เหี้ยตกเหว
นี่พี่จ๋ามาเอาตัวของอ้อมมีใครเก็บแล้วหรือเปล่า
ไหนอะไรไม่มันมีคนเปิดแล้วไม่เอาอะอะไรวะเนี่ย
ตรงนี้ก็เลือดหายเหรอเนี่ย
มีคนเปิดแล้วไม่เอาอ่ะ โอ้ตายกูตายมา กูตายแล้วตายเนี่ยฆ่ากูเลย
ปกป้องพี่เองมานี่
กูตายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ปกป้องพี่
อะไร
ไอ้เหี้ยมะเขือมันจะปิดปากกู
เออดี
อะไรพี่
มะเขือมันจะปิดปากกูเร็ว
โอเคได้ เฮ้ยมะเขือ
แม่งเลยกูเป็นหมาป่าอีกแล้วพี่ชาย
เฮ้ยหมาป่าดีหมาป่าดีหมาป่าดีโบยแซมโบยแซม
เป็นตัวเดียวกับพี่อ่ะ
โอเคสวยสวยสวยอย่าฆ่าไอ้อ่านนะเก็บไอ้อ่านไว้เก็บไอ้อ่านไว้เก็บไอ้อ่านไว้กูอยู่กับอ่านคืนนี้กูอยู่กับอ่านโอเคโอเคโอเค จัดไปจัดไป เก็บไอ้อ่านไว้เก็บไอ้อ่านไว้อย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามัน แซมแซมเอ้ยไอ้เหี้ยเก็บเอ้ยใครก็ได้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 ตรงกูตรงกูตรงกูมะเขือตรงกูตรงกูตรงกู
ยากจัดเราไป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย ไอ้เหี้ยยากจัดเลยวะ
ไม่ได้เลย
ได้อยู่ได้อยู่มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่ ไอ้เหี้ยยากจัดยากจัดประหยัดจริง
ยากจัดพี่
กูต้องช่วยเลยละ มา โอเคโอเคสวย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  สวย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  ได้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 
บอกว่า วิ่งเลือดเลย
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ยังไม่ปักใจเชื่อนะว่าจ่าโป่งไหมแต่ที่แน่ๆเขาอยู่กับผม
เป็นไง เป็นไงบอกพี่จ่าเป็นไง
สแกนเลยสแกนเลยสแกนเลย
พี่จ่าเป็นยังไงล่ะมึง
สแกนมะเขือสแกนมะเขือ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงจนกระสุนหมดเลยชิบหาย
รออะไรอ่ะผมต้องมาเก็บกระสุนใหม่
เดี๋ยวต้องหาเก็บกระสุนกันเฮ้ยภาพมึงอันนี้เลยมึงหยิบเลย
นี่อยู่กับพี่แซมกับ ผู้พัน
มะเขือหนีไปเลยนะ
ไม่มีใครแปลง
แบบไม่เนียนก็คือไม่เนียนเลย
ไปแล้วพี่ผมไปยาวเลย
แอบในห้องน้ำก็ได้
ฟังฟิว
ฟังไฟฟังฟิวระหว่างที่เขาจะเก็บไอ้สแกนกันเนี่ย
มะเขือแน่
ๆสวยน้องชายสวย
เงียบแล้วอ่ะกินเลือด
ไออ่านเอาเลยอ่านเอาเลย
มะเขือถ้าไม่ใช่ก็พูดหน่อยสิว่าจะเป็นพี่จ่ากับอ่าน
ผมไปเองมาเราขายผมไปเอง
ก็ช้า
เป็นไง
ชัด
เป็นไง
จ่าเป็น ไว้ใจผมอุตส่าห์ไว้ใจ ทำกันได้นะ
ไม่จริงไม่จริงไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น
ทำไมไม่พูดเรื่องอีกคนหนึ่งมะเขือ
ไอ้เหี้ย
นี่ไม่รู้ละ
มะเขือมะเขือมะเขือต้องสู้มะเขือต้องสู้เฮ้ยเพื่อนรักตายเหมือนกันเหรอวะ
โอ้โหเห็นไหมพอผมบอกเขือมาปุ๊บแบบมันติดแท็กมันจะเล่นผมเลย
ใช่เหรอ
มันติดแท็กใส่ผมเลย
เอาไว้ไม่ได้นะ คนมันรู้ทันมันเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้วผมฝากความหวังไว้ที่มะเขือ
เข้าอยู่ตรงนั้น
ไอ้เหี้ยมะเขือโดน โอ้แล้วมะเขือโดนยิงในห้องน้ำเวลาไม่ทันเวลาไม่ทันที่เวลาไม่ทันที่เวลาไม่ทันที่ไม่ทันที่
มันแดกจะหรอกนะ
ไอ้มะเขือเกิดมะเขือเกิดมะเขือสู้ๆมะเขือสู้ๆ มะเขือสู้ๆมะเขือสู้ๆมะเขือสู้ๆโอ้ยพี่เคยได้พี่เคยได้มะเขือพี่เคยได้ มะเขือมันเลือดสองก้อนอ่ะคุณผู้ชม ฆ่าได้หนึ่งแล้วฆ่าได้อีกหนึ่งด้วย เอ้า ทำไมไม่ตายวะ เอาก่อนเลยอันวลิสาก่อนเลย เออหนึ่งคอ
เนี่ยแล้วแบบวิ่งแยกกันทำไมไม่ไปด้วยกันวะ
ฆ่าได้อีกเนี่ยมะเขือมันรูดหมดเลยอะเมื่อคืนอะระหว่างที่รอเครื่องสแกนกันอะ ขี่แบบรูดหมด นี่ไง แตก เอาแล้ววะ มะเขือเอาให้หรือเปล่าจังหวะนี้ มะเขือเอาให้รูดแล้วครับมะเขือรูดแล้ว
คนเจอเข็มเป็นอัด
ไอ้โดนปืน โดนปืนเอ้ยมะเขือแม่นกว่ามะเขือแม่นกว่าพังไฟน้องชายพังไฟ พังไฟ แอบอีกคนมีเข็มตายมะเขือเอาให้ครับช่วงวันนี้ยังไงนี่แอบ มีการฟาร์มของก่อนด้วย นิ่งไว้น้องชายนิ่งไว้ ไอ้สัตว์ไม่จะไม่เห็น ไม่เห็น ไอ้เหี้ยไม่เห็นนะ แล้วพังฟิวแล้วมืดเลย เอาแล้วว่า1-1จังหวะนี้มะเขือเอาให้หรือไม่ โอ้หาไม่เจอหาไม่เจอ เฮ้ย หาไม่เจอว่ะ เอ้ยไอ้อ่านมาซ่อมแล้ว โอ้โห คมคมว่ะ โอ้โหเรียบร้อย อิ่มมะเขือเอาให้จังหวะนี้
เฮือฮ่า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 แม่นผี
ของกูหมดไอ้สัส
มะเขือเอาให้ว่ะ
รู้แล้วอ่ะไม่น่าวิ่งแยกกันเลย3คนตอนที่เอาจ่าได้วิ่งแยกกันทำไมอยู่ด้วยกันก็จบแล้ว
ตอนแรกอยู่ด้วยกันแล้วตอนแรกก็ตามหามันอยู่
เพราะเวลามันจะหมดแล้ว
ตอนแรกมาเอาของไอ้เหี้ยใจเต้นเหมือนใจจะวาย
ไอ้เหี้ยแล้วผม
ไอ้เหี้ยตอนนี้มันเอาของ
ตรงนั้นแน่ผมไปห้องน้ำเลย
ไอ้เหี้ยแล้วไปห้องน้ำแล้วมะเขือแบบวิเดียวเกิดอ่ะ
ไม่เจอ
โคตรแบบโคตรประสบการณ์เฉียดควาย
ไปไม่ทัน
แต่มัน ชุบขึ้นมาได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ไม่มันหมดเวลาก่อนหมดเวลาซ้ำ
ไม่ก็คือตอนที่มะเขือล้มอ่ะแล้วแบบว่าคนยิงก็ชุบขึ้นมาก่อนได้ป่ะ
ผมก็ยิงผู้พันแล้วไปต่อไง
คนยิงชุบไม่ได้มั้งไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ
แบบดึงขึ้นมาก่อน
ชุบได้แต่ว่า
แถวนั้น
ไอ้ช็อตที่ปีกเปล่าของเมื่อกี้เนี่ยใจแทบวายจะแม่ไม่หันไม่เห็นผมเฉยเลย
ไอ้กะปิเดี๋ยวมึงต้องมาดูย้อนหลังไว้น้องชายแบบมิลลิเมตรเดียวอ่ะ ห่างกันเพียงเอื้อมมืออ่ะแต่มันคือแสนไกลใช่
จริง
ไกลมาก
ผมไม่ตาถั่วจัดว่ะ
คือแบบว่าเฉียดฉิวอะผมเอาจากตรงนั้นนะดับไฟปุ๊บเรียบร้อยโดนแดก